สวัสดีแฟนบอลทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเมียฟันบอลทีเด็ดบอลจากเมียน้ำโชคนั่นเองค่ะ เราไปดูผลสกอร์ของคู่เมื่อวานกันก่อนเลยนะคะ เป็นการเจอกันระหว่างทีมเชลซีพบกับวูดแฮมป์ตันนั่นเองนะคะ ซึ่งจบกันไปด้วยผลสกอร์เสมอที่2-2นั่นเองค่ะ ส่วนทีเด็ดวันนี้นะคะ เป็นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เป็นการเจอกันระหว่างทีมอาร์เซนอลพบกับลีดส์ยูไนเต็ดค่ะ ซึ่งนัดนี้นะคะแข่งที่ถิ่นของอาร์เซนอลนั่นเอง เราไปดูกันที่ 5 นัดล่าสุดทุกรายการของอาร์เซนอลกันก่อนเลยนะคะ สถิติ 5 นัดล่าสุดทุกรายการของอาร์เซนอลนะคะ สามารถเก็บชนะไปได้ถึง 3 นัด แพ้ 2 นัดค่ะ ไปดูกันต่อที่สถิติในบ้าน 5 นัดล่าสุดเลยดีกว่านะคะ สถิติ 5 นัดล่าสุดในบ้านของอาร์เซนอลนะคะ สามารถเก็บชนะไปได้ถึง 3 นัดและแพ้ 2 นัดเช่นกันค่ะ ส่วนทางฝั่งของลีดส์ยูไนเต็ดนะคะ สถิติ 5 นัดล่าสุดทุกรายการลีดส์ยูไนเต็ดนะคะ สามารถเก็บชนะไปได้ถึง 2 นัด เสมอ 2 นัด และแพ้ 1 นัดค่ะ และสถิติ 5 นัดล่าสุดของการไปเยือนนะคะลีดส์ยูไนเต็ดนะคะ สามารถเก็บชนะไปได้ถึง 2 นัด เสมอ 1 นัด และแพ้ 2 นัดนั่นเองค่ะ ส่วนราคาบอลคู่นี้นะคะ เปิดมาที่ทางฝั่งทีมเจ้าบ้านอย่างอาร์เซนอลค่ะ เปิดราคาต่อ 1 ลูกและลูกควบลูกครึ่งนั่นเองค่ะ จากการวิเคราะห์ฟอร์มการเล่นและปัจจัยสำคัญของ 2 ทีมนี้แล้วนะคะ เมียลองดูการเล่นแล้วขอเอาใจช่วยทีมอาร์เซนอลแล้วกันค่ะ เลยขอมั่นใจไปที่อาร์เซนอลนะคะ ปืนโหดอยากโปรโมทใช้แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นคู่นี้นะคะเลือกต่ออาร์เซนอลไปที่ 1 ลูก มีให้เห็นแน่นอนอย่างน้อย 2 ประตูนะคะ ส่วนสกอร์ที่คาดไว้นะคะ น่าจะจบกันที่2-0นั่นเอง ส่วนใครนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดการวิเคราะห์ทีเด็ดบอลจากช่องฟันบอลนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดทีเด็ดดีๆประจำวันนั่นเองค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ก่อน 5 โมงเย็นนะคะ ส่วนวันนี้เมย์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย